สวัสดีครับ ผมเบิ้มจาก TorqueThailand Channel นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูกับรถ Honda Civic รุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด ของทาง Honda Civic นั่นเอง กับเจ้า Honda e:HEV EL Plus นะครับผม โดยในรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นล่างของในตระกูลของตัวรุ่น Hybrid e:HEV นั่นเอง โดยในรุ่นนี้นะครับจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ลดลงมาจากในรุ่นก่อนพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ เนื่องจาก performance ที่มีมาให้แล้วเรื่องของความประหยัดนะครับที่ทำได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นของเจ้า Honda ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่นี้นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้นะครับทาง Honda เองก็มีการปรับโฉมนะครับและรูปแบบหน้าตาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ในเรื่องรายละเอียดจุกจิก แล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Google Built-in เข้ามานะครับ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการตกแต่งเพิ่มเติมในหลาย ๆ จุดรวมถึงระบบ Honda Sensing ที่มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ใหม่ถึง สาม รูปแบบนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของเจ้า Honda Civic ใหม่นี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่าง ๆ ของเจ้า Honda Civic ใหม่นี้ว่ามีความแตกต่างและความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกันครับผม เรามาดูรายละเอียดของเจ้า Honda Civic ใหม่นะครับผม ที่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรเลยทีเดียวถึงหลาย ๆ จุดอ่าอย่างในเรื่องของไฟหน้ายังคงเป็นเหมือนเดิมเป็นโปรเจคเตอร์ แอล ซี ดี นะครับผม ซึ่งเป็นเหมือนกับไฟในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างอะไร แต่สิ่งที่แตกต่างคงเรื่องของ กระจังหน้านะครับผมซึ่งมาพร้อมกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ ซึ่งมาพร้อมกับลายรังผึ้งครับที่ให้ความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คงเป็นเรื่องของกันชน โดยกันชนหน้าได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมด ซึ่งให้ feel เนี่ยคล้ายๆเหมือนกับที่เราเห็นอยู่ในเจ้า Honda Civic Type R นะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของสันคมเหลี่ยม แล้วก็ช่องระบายอากาศที่บริเวณตัวกันชนหน้าอย่างนี้นะครับผมที่สามารถระบายลมนะครับผมไปสู่ดิสเบรกด้านหลังได้นั่นเองนะครับ นอกจากในเรื่องของตัวหลัก aerodynamic ที่ดีแล้วในเรื่องของหน้าตาแล้วก็ความสวยงาม นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของครีบนะครับผมที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับผมทำให้ตัวกันชนหน้าดูมีมิติแล้วดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของเจ้า Honda Civic ใหม่นี้ ซึ่งได้รับการออกแบบมาได้ดูค่อนข้างสวยงามแล้วก็ดูลงตัวเลยทีเดียวและในส่วนของด้านข้างนะครับผมสิ่งที่แตกต่างออกมาก็คือในเรื่องของล้อ ซึ่งในตัว อี แอล Plus จะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองลาย ห้า ก้าน แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยมีการอัปเกรดนะครับตัวล้อให้มีความกว้างขึ้น พร้อมกับล้อลายใหม่เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ดูลงตัวกับตัวรถได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงเรื่องของสมรรถนะในการเกาะถนนก็จะดีขึ้นตามขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ในส่วนของด้านข้าง และในส่วนของด้านหลังนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่แตกต่างจากในรุ่นก่อนก็คือในไฟท้ายหลังนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบรมดำนั่นเอง ซึ่งในรุ่นก่อนจะเป็นสีแดงขาวอย่างเงี้ยนะครับผมแต่รุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นสีรมดำนั่นเองทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างภายนอกของเจ้า Honda Civic ใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถได้ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับใน Honda Civic ใหม่จะมาพร้อมกับ สอง รุ่นนะครับ คือรุ่น e:HEV กับรุ่น Turbo ในรุ่น e:HEV นะครับก็จะมาพร้อมกับโลโก้ e:HEV ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงท้ายรถนะครับผมกับตรงกระจังหน้านั่นเองนะครับกับพร้อมกับโลโก้อ่า Honda Mark นะครับเป็นสีขอบสีน้ำเงินนะครับผมถ้าเป็นรุ่นตัว e:HEV นั่นเอง แล้วนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว อ่าเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้นะครับอยู่บนบริเวณหลังคาด้านบนด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนอกจากนี้นะครับผมในส่วนด้านหลังนะครับผม ก็จะมีเรื่องของพื้นที่เก็บใช้สอยนะครับในการเก็บสัมภาระต่างๆนะครับผมมาให้นะครับถือว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวสำหรับ Honda Civic นะครับผมพื้นที่เก็บเนี่ยสามารถเก็บ ถุงก๊อฟใหญ่ๆหรือกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆได้สบายๆเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของ อ่าข้างใต้นี้ครับก็จะมีที่เก็บ อ่าของจุกจิกได้รองเท้าอะไรเงี้ยสามารถเก็บในช่องเล็กๆนี้ได้ และนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของที่ปั๊มอากาศลมมาให้นะครับ กับน้ำยาเติมกันยางรั่วมาให้นะครับ ผมอยู่เวรนี้นะครับผมก็ถือว่าอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ก็มีมาให้อย่างครบครัน และนอกจากนี้นะครับก็จะสามารถเปิดปิดพับเบาะได้จากตรงนี้นะครับ โดยการดึง สลักตรงนี้นะครับผม ก็จะสามารถพับตัวเบาะหลังลงเข้าไปได้นะครับ ผมเพิ่มความสะดวกสบายคือพื้นที่ใช้สอยที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ในการใส่อุปกรณ์ที่มีขนาดยาวๆ อย่าง surfboard หรืออะไรเงี้ยก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้ตรงนี้ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับผม
ในส่วนของภายในของเจ้า Honda Civic ใหม่นะครับผมตัว E L Plus นะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างจาก Honda Civic เดิมเท่าไหร่นักนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็เป็นเรื่องของหน้าจอนะครับผมที่ขนาดใหญ่ขึ้นจาก เจ็ด นิ้วเป็น เก้า นิ้ว โดยจะมีฟังก์ชันของ Google นะครับผม Assist นะครับผม Google Play นะครับมาให้โดยใช้คำสั่งเสียงจากตรงนี้นะครับ กดปุ่มแล้วก็บอก Hey Google นะครับแล้วก็บอกสิ่งที่เราต้องการทำไม่ว่าจะเป็น อ่าบอกเส้นทาง จี พี เอส หรือเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมทาง Google จะหาให้เราได้ ซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายและทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับผมนอกจากนี้ในชุดแอร์นะครับผมก็มาพร้อมกับชุดแอร์นะครับผมแบบดิจิตอลนะครับผมซึ่งรองรับกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว และนอกนี้ในหน้าจอขนาดใหญ่นี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี นะครับผมที่แสดงผลการทำงานต่างๆ ผ่านตัว cursor ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่รถนะครับผมซึ่งจะเป็นผ่านหน้าจอตรงนี้ก็ดี หรือแสดงผ่านหน้าจอตัว เก้า นิ้วนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว ระบบ Information นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของดู Display ระบบ Safety Belt นะครับตัว Navigation ตัว phone นะครับผมแล้วก็ Audio รวมถึง Speed Time อะไรอย่างเงี้ยแสดงผลต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบาย แต่ถ้าเกิดเราใช้คำสั่งอ่า Google ในการใช้ จี พี เอส ในการบอกทางนะครับผมตรงหน้าจอตรงหน้าปัดนี้ก็จะขึ้นเป็นทิศทางให้เราด้วยในการบอกทิศทางที่เราต้องขับนะครับผมซึ่งนี้ก็ถือว่ามีความชาญฉลาดเลยทีเดียวและนอกจากนี้ใน Honda Civic สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมได้มีการเพิ่มไฟ เปิดบริเวณแต่งหน้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมให้กับทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่แล้วนะครับผมเผื่อท่านสุภาพสตรีที่ต้องการแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถแต่งหน้าได้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ถูกเพิ่มขึ้นมาปีหนึ่งฟังก์ชันที่ถูกเสริมขึ้นมาเพื่อเอาใจผู้ใช้งานจริงๆนะครับผมโดยในตัวเบาะนะครับผมก็บอกปรับไฟฟ้านะครับผมทั้งในฝั่งของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้นะครับในรุ่นใหม่นี้ได้การปรับเปลี่ยนจาก Type A เป็น Type C สองตำแหน่งบริเวณนี้นะครับผมได้เปลี่ยนเป็น Type C แล้วแล้วพร้อมกับ Wireless Charging ก็มีมาให้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับโหมดนะครับผม ก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับผมแล้วหน้าจอก็ถูกปรับเปลี่ยนไป มีสปอร์ตมี normal นะครับผมมี มี Econ นะครับผมแล้วก็มีโหมดใหม่ที่ถูกปรับขึ้นมาคือ Individual นะครับผมซึ่งจะถูกปรับเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งโหมดนี้เราสามารถปรับเซตนะครับว่าเราต้องการพวงมาลัยแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรวมถึงเครื่องยนต์นะครับรูปแบบเครื่องยนต์ว่าต้องการแบบไหนได้นะครับไม่ว่าอย่างเงี้ยพวงมาลัยจะปรับเป็นแบบสปอร์ตอ่าระบบส่งพลังเป็นสปอร์ตเสียงเครื่องนะครับเป็นแบบสปอร์ตถ้าเราอยากให้เสียงเครื่องเป็น normal ก็ตั้งได้นะครับเนี่ยหรือพวงมาลัยอยากให้เบาหน่อยก็เป็น normal หรือเครื่องยนต์นะครับผมก็จะปรับแบบประหยัดได้โหมดประหยัดได้โหมดปกติได้สปอร์ตได้นะครับผม เนี่ยเราก็สามารถ setting จากตรงนี้ได้เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มขึ้นมาอยู่ในเจ้า Honda Civic อ่า e:HEV นะครับผมกับโหมด Individual ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างล้ำสมัยเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับนอกจากนี้นะครับผมก็ถือว่า Honda Civic เนี่ยถือว่าพัฒนามาถึง generation ที่สิบเอ็ดแล้วครับถ้ารถไม่ดีจริงหรือไม่รับความนิยมจริงไม่มีทางอายุยาวนานได้ถึงเจนนี้เลยทีเดียวนะครับนี่ถืออีกหนึ่งความตั้งใจที่ทาง Honda ต้องการพัฒนาและปรับรถให้ตรงกับ character ของผู้ใช้งานอย่างแท้จริงนะครับผม
ในส่วนที่นั่งแถวที่สองนะ Honda Civic เนี่ยในกลุ่มเดียวกันเนี่ยถือว่า Honda Civic เนี่ยถือว่ามีความกว้างขวางค่อนข้างมากอยู่แล้ว ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Honda Civic ในเรื่องพื้นที่ใช้สอยของแถวที่สองนะครับผมโดยตัวเบาะเนี่ยจะมีความละเอียดที่นั่งได้อย่างสบายๆผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าก็ยังนั่งเจ้า Honda Civic ได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ตัว Legroom เนี่ยเหลือถือว่าเหลือพื้นที่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ Headroom เนี่ยก็ยังพอมีบ้างนะครับอาจจะเหลือประมาณ สองถึงสาม นิ้วแต่ก็ถือว่าโอเคในการนั่งครับถือว่านั่งได้อยู่ ซึ่งในรุ่นใหม่นี้นะครับผมก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของแอร์หลังมาให้นะครับผมพร้อมกับห้องเสียบ Type C นะครับผมให้ในสองตำแหน่งในด้านหลังตรงหลังชุดแอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็สองตำแหน่งในชุดด้านหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้อย่างครบครันเลยทีเดียวและนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของตัว
เบาะนะครับผมที่มีที่รองแขนพร้อมกับแก้วน้ำมาให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของตัวเบาะเนี่ยที่สามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้แล้วนะครับผมในตัว e:HEV ซึ่งในรุ่นก่อนหน้านี้ฮะอาจจะพับไม่ได้ในรุ่น e:HEV พับได้เฉพาะรุ่นเทอร์โบแต่ในรุ่นใหม่เนี่ยสามารถพับได้ในทุกรุ่นแล้วตรงนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้การใช้งานในการขนของใหญ่ๆหรือของที่มีขนาดยาวเนี่ยก็ยังตอบโจทย์ตัวนี้ได้ทีเดียว ซึ่งตรงนี้ทาง Honda ก็ทำมาให้อย่างตอบโจทย์ และที่สำคัญนะครับผมในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับแปดลำโพง แต่ถ้าเป็นรุ่นอ่า อาร์ เอส เนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพงของ Bose นะครับผม สิบสอง ลำโพงเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ต้องเลือกนะครับกับเงินเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักแสนกว่าบาท ถ้าจะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับแต่แต่ตัว อี แอล Plus เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ขับได้ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากเลย
ในส่วนของภายในนะครับผมของรุ่นที่เราขับขี่อยู่นี้จะเป็นรุ่น อี แอล Plus นะครับผมโดยในรุ่น อี แอล Plus เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดประมาณไม่กี่อย่างนะครับผมสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคงเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วจากเดิมที่เป็น เจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมระบบ Google Built-in นะครับผมซึ่งอยู่ในโหมดตรงนี้นะครับผมและสามารถสั่งงานควบคุมได้ได้ด้วยเสียงนะครับผมจากพวงมาลัยเมื่อเรากดปุ่มที่พวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ใช้คำว่า Hey Google go to เขาใหญ่ นี่ครับผมเราก็สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงในการสั่งอ่า จี พี เอส เดินทางหรือแม้กระทั่งการสั่งเพลง หรือรวมไปถึงเปิด broadcast ต่างๆนะครับผมในจากใช้คำสั่งเสียงนะครับผมใน Google เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานโดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็สามารถควบคุมผ่านสั่งงานได้ผ่านจากปุ่มปุ่มพวงมาลัยนี้นะครับผมซึ่งกดปุ่มตรงนี้แล้วก็ พูดว่า Hey Google นะครับผมระบบก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับผมที่ช่วยทำให้ผู้ขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของ Google Play และอื่นๆนะครับผมซึ่งตรงนี้อาจจะใช้งานได้ไม่ครบนะครับผมเวลาขับขี่อยู่เนี้ยแล้วอ่า Google Play เงี้ยเราก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของการใช้งานนั่นเองนะครับผมก็จะถูกเซฟเข้ามา ซึ่งส่วนของหน้าจอตรงนี้ก็จะรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับผมแล้วนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการโชว์การทำงานของระบบไฮบริดต่างๆนะครับผมก็จะมีมาให้อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับต่างๆ ไม่ว่าเป็นความประหยัดของตัวรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามาแสดงผลจากตัวหน้าจอตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นที่มีเพิ่มขึ้นมาในเจ้า อ่า Honda Civic ตัว อี แอล Plus ในนี้และในตัว รุ่นใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ นอกจากนี้ครับในตัวสายชาร์จนะครับผมระบบจาก Type A เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนเป็น Type C ทั้งหมดแล้ว ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สองตำแหน่งในด้านหน้าอีก สองตำแหน่งในด้านหลังนะครับผมนอกจากนี้ยังมี Wireless Charging มาให้บริเวณล่างนี้ด้วยนะครับผมก็เพิ่มความสะดวกสบายที่ สำหรับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของบุคคลรุ่นใหม่นะครับผมได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้นะครับผมในเรื่องระบบความปลอดภัยของเจ้า Honda Civic Honda Sensing นะครับใหม่เนี่ยได้มีการพัฒนาตัวระบบช่วยเหลือนะครับ อย่างระบบช่วยเหลือในการเตือนนะครับผม detect จับรถจักรยานและมอเตอร์ไซค์นะครับ เพิ่มขึ้นมาเวลาเราเลี้ยวผ่านแยกอย่างเงี้ยครับรวมถึงรถยนต์ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมา และนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการ อ่า lane keeping นะครับผมที่ assist นะครับที่จะมีการควบคุมตัว รถให้อยู่ในกลางเลนได้ดียิ่งขึ้นแม้ถนนจะลาดเอียงก็ตามนะครับผมซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ถูกเสริมขึ้นมาในรุ่นใหม่นี้ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการขึ้นลงเขานะครับด้วยระบบ Hill Descent Control นะครับผมอ่าตัวรถก็จะมีการปรับอ่า curve ในความเร็วแล้วก็ชะลอความเร็วอะไรเงี้ยให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งคือฟังก์ชันที่ถูกเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาใน Honda Sensing ทั้งหมดนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในเรื่องของดีไซน์นิดๆหน่อยๆนะครับผมที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นมาในส่วนของเบาะนี่ก็ถูกปรับให้เป็นเบาะที่มีลวดลายที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และในตัวแถวเบาะแถวหลังนะครับผมสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ในทุกๆรุ่นย่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะมีรุ่นอ่า e:HEV เนี่ยอาจจะไม่สามารถพับเบาะได้พับพับได้เฉพาะในรุ่นเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ในรุ่นใหม่เนี้ยพับได้หมดแล้วนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของไลฟ์สไตล์ของบุคคลรุ่นใหม่ได้ดียิ่งเดิมนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับในเรื่องของการขับขี่แล้วเนี่ยในตัวของขุมพลังนะครับผมที่ทาง Honda ให้มายังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม สองจุดศูนย์ ลิตรเช่นเดิมนะครับผมอ่าทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าให้การตอบสนองที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวช่วยการร่วมมือระหว่างขุมพลังและมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับแรงบิดที่ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยโดยการเร่งอัตราเร่งเนี่ยผมถือว่าทำงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยสำหรับเจ้า Honda Civic เป็นรถที่ขับสนุกนะครับผมและนอกจากนี้ในส่วนที่น่าชมอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของ Civic เนี่ยถือว่ามีให้ความตอบสนองการขับขี่ได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ค่อนข้างเฉียบคมเวลาเข้าโค้งก็ดีรวมไปถึงอัตราเร่งที่มีมาให้เนี่ยถือว่าทำงานได้อย่างค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว โดยระบบการทำงานของระบบไฮบริดของ Honda เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะครับเพราะมีการรวม การใช้งานที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น อี วี Parallel หรือ Series นะครับเอาไว้ด้วยกันครับโดยการทำงานก็จะเป็นลักษณะว่าถ้าเราขับเอ่อออกตัวช้าๆเนี่ยระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนนะครับทำงานก่อนแล้วเมื่อเราใช้ความเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ย ตัวก็จะทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ก็ยังยึด มอเตอร์ไฟฟ้าใช้งานเป็นหลักนั่นเองแต่เมื่อความเร็วสูงๆนะครับที่แช่คงที่นะครับผมที่หนึ่งร้อยสี่แช่หรือหนึ่งร้อยห้าแช่ มอเตอร์ไฟฟ้าจะถูกตัดออกแล้วเป็นการทำงานด้วยเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าให้เกิดความ ประหยัดสูงสุด แล้วก็รวมถึงพลังได้สูงสุดนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความชาญฉลาดของเครื่องยนต์ของทาง Honda นั่นเองครับโดยอัตราสิ้นเปลืองที่ทาง Honda เคลมไว้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวหนึ่งน้ำเติมน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าอ่าเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ทำให้เจ้า Honda e:HEV เนี่ยให้ความประหยัดค่อนข้างมากเลยทีเดียวใช่ขาที่เราขับมาเนี่ยจากกรุงเทพสู่เขาใหญ่นะครับผมขับแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบกว่ากิโลลิตรสบายๆแบบไม่ต้องซีเรียสนะครับขับเร็วบ้างช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยถือว่าอัตราสิ้นเปลืองถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของการขับขี่ อ่าหรือการใช้งานของฟังก์ชันนะครับในพวงมาลัยเนี่ยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นเครื่องควบคุมเกี่ยวกับเรื่องระบบเครื่องเสียงนั่นเองนะครับผมและตัว Paddle Shift ที่ข้างหลังนี้เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมไม่ได้เป็นใช้ในการเปลี่ยนเกียร์แต่จะเป็นใช้ในโหมด Cruise Mode นะครับผมในการ regen ไฟกลับมาเองของตัวขุมพลังนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Honda Civic ตัวใหม่นี้นะครับผมแล้วก็รวมถึง Google Built-in ที่มีมาเพิ่มให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับผมทำให้การขับขี่เจ้า Honda Civic เนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นและตอบโจทย์ ความต้องการของคนรุ่นใหม่ได้นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขับได้ดีและขับได้สนุก ส่วนช่วงล่างนะครับที่เราลองขับเนี่ยจากกรุงเทพมาที่เขาใหญ่เนี่ยเส้นทางก็จะค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะครับเส้นทางที่เรามาเนี่ยตัวรถเนี่ยที่เราลองใช้ความเร็วที่สักร้อยถึงร้อยยี่สิบเนี่ยถือว่านิ่มนวลเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วที่สูงกว่านั้นอาจจะร้อยสี่ร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ยครับบางช่วงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมท้ายรถเนี่ยมีอาการให้ตัวค่อนข้างเยอะหรือดิ้นนิดนึงนะครับผมอาจเป็นเพราะด้วยน้ำหนักตัวของแบตเตอรี่ อาจจะส่งผลทำให้ตูดมีน้ำหนักเหมือนว่าห้อยมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยมีการเด้งมากเกินไปนั่นเองนะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดหาโช้คดีๆสักชุดหนึ่งซึ่ง Honda เนี่ยถือว่าเป็น สายซิ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเรื่องของแต่งเรื่อง ปุ่มความ performance อะไรอย่างเงี้ยหาได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วถ้าเปลี่ยนโช้คสักชุดหนึ่งเนี่ยผมว่าทำให้เจ้า Honda Civic เนี่ยขับได้สนุกยิ่งกว่านี้แน่นอนเลยครับผม
หลังจากที่เราเดินทางจากกรุงเทพมาที่เขาใหญ่นะครับผมณที่ตรงนี้นะครับผมเราถือว่าเราได้สัมผัสกับเจ้า Honda Civic e:HEV นะครับผมตัว อี แอล Plus เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับผมได้เห็นเรื่องของสมรรถนะแล้วก็อัตราเร่งรวมถึงความประหยัดนะครับผมโดยที่เราขับขี่มาเนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณสักร้อย สิบ ร้อยยี่สิบนะครับจนบางทีก็มีชุดความเร็วขึ้นไปถึงร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบ้างนะครับผมแต่อัตราสิ้นเปลืองนะครับผมที่อยู่บนหน้าปัดเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดมากเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งทาง Honda เนี่ยเคลมไว้ว่ารุ่นนี้ขับขี่ประหยัดอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็รู้สึกว่าจะไม่เกินจริงเลยทีเดียวนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเค้นหรือต้องพยายามรักษารอบเพื่อให้ประหยัดนะครับผมแต่อัตราความสิ้นเปลืองความประหยัดเนี่ยของเจ้า Honda Civic
e:HEV เนี่ยถือว่าค่อนข้างประหยัดได้อย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับผมในเรื่องของความประหยัดนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของขุมพลังที่ให้มา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แล้วก็เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริดนะครับผมก็ถือว่าทำงานตอบ สนองได้ค่อนข้างกระฉับกระเฉงเลยทีเดียวนะครับผมในการขับรถเนี่ยเรารู้สึกว่าการขับขี่ handling นะครับผมในการขับขี่เนี่ยพวงมาลัยของเจ้า Honda Civic เนี่ยถือว่ามีความเฉียบคมแล้วก็สร้างความมั่นใจเนี่ยได้ใกล้เคียงกับรถยุโรปเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นในเรื่องของการขับขี่ของเจ้า Honda Civic ตัวนี้นะครับผมและนอกจากนี้นะครับจาก feeling ที่ขับเนี่ยอาจจะเห็นในเรื่องของจุดด้อยนิดๆในเรื่องของการ setting ช่วงล่างนะครับผมให้มีความนุ่มนวลนะครับผมแต่พอในเรื่องความเร็วสูงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าช่วงล่างหลังเนี่ยอาจจะมีลักษณะย้วยมากเกินไปหน่อยนะครับผมอาจจะตอบโจทย์เรื่องความเร็วสูงเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ซึ่งสำหรับสายซิ่งนะครับผมได้เปลี่ยนโช้คดีๆหรือโช้คแต่งสักชุดหนึ่งเนี่ยน่าจะให้ปัญหาตรงนี้หมดไปได้เลยทีเดียว เรื่องอัตราเร่งเรื่อง performance เนี่ยเจ้า Honda Civic เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ตอบสนองการขับขี่ได้สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่น แต่ยังคงไว้ซึ่งความประหยัดเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ นอกจากนี้ในเรื่องฟีเจอร์ต่างๆที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับในเรื่องของ Honda Sensing นะครับที่มีในทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะรุ่น Turbo หรือรุ่น e:HEV ก็ตามนะครับผมรวมถึงกับฟีเจอร์ใหม่ๆ สาม รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ detect จับรถจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ในทางแยกเพิ่มขึ้นมารวมถึงรถยนต์นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าช่วยในเรื่องความปลอดภัยผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงการช่วยเหลือเรื่องของ lane keeping นะครับผมให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น รักษาตัวรถให้อยู่กลางเลนมากยิ่งขึ้น แม้อยู่ในสภาพลาดเอียงก็ตามครับแล้วรวมไปถึงตัวช่วยลดเรื่องของความเร็วแล้วก็ชะลอรถนะครับเวลาขึ้นลงเขานะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันใหม่ที่ถูกเสริมขึ้นมาใน Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อยเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจที่ Honda มอบให้ผู้ใช้งานนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ในเรื่องของการเพิ่ม Google Built-in นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการสั่งงานด้วยเสียงนะครับในการให้ Google เนี่ยช่วยหาข้อมูลหรือช่วยนำทางก็ดีหรือเปิดเพลงก็ดีนะครับผมไปทำสิ่งต่างๆโดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากถนนได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มขึ้นมา ซึ่งตัวฟังก์ชันตัวนี้จะอยู่ใน Honda Accord ตอนนี้ก็ได้ถูกยกมาอยู่ในเจ้า Honda Civic คันนี้แล้วนะครับผมซึ่งถือว่าก็ ในราคาล้านต้นๆนะครับผมก็ถือว่าให้ความคุ้มค่าเนี่ยค่อนข้างมากกว่าในรุ่นก่อนรวมถึงราคาที่ถูกลงไปด้วยนะครับผมซึ่งทาง Honda ก็พยายามทำราคาให้ได้ดีที่สุดนะครับผมให้ตอบโจทย์การใช้งานของคน ที่ชื่นชอบ Honda Civic มาอย่างช้านานถึง สิบเอ็ด Generation แล้วนั่นเอง ซึ่งในรุ่นนี้ก็ถือเป็นรุ่นหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างดีกับรูปโฉมใหม่ที่ปรับไปเนี่ยถือว่ามีความดุดันมากขึ้นเหมือนรุ่นก่อนดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงาน Torque Channel ด้วย เรามาลองดูว่าคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถคันไหนต่อไปนะครับผมไว้พบกันครับ